ขอบคุณทุกๆท่านมากที่เต็มใจมาช่วยชาติเขมรเรานะ
เต็มใจบ้าบออะไรมึงบังคับกูมา
มันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะ เอาทุกท่านฟังทางนี้นะ
คนที่เขาสำเร็จเขาเคยแพ้เคยล้มเหลวมาก่อน เรารบแพ้ที่ชายแดน แต่ครั้งนี้กูมั่นใจว่าครั้งนี้เราจะทำได้ แม่งเอ้ยแพ้เป็นพระชนะเป็นไหม
อีกไม่กี่วันเราจะไปยึดเกาะกูดของมันแล้ว พวกมึงทุกคนต้องทำให้ได้ทหาร
เราตั้งใจสร้างอย่างสุดกำลัง ใช้งบที่มีในการสร้างเรือรบสุดไฮเทคลำนี้เลยครับท่าน
เยี่ยมมากไอ้กระนุย
กูอยากเห็นเร็วๆแล้วเรือรบของกู เป็นไงครับท่าน เรือของเรายึดเกาะกูดได้แน่ครับ
โอ้ไอ้เหี้ย งบที่กูให้ไปมึงทำได้แค่นี้เองเหรอวะไอ้ชิบหายเอ้ย
กูจะเป็นลม
มึงอย่าว่าแต่ยึดเกาะกูดเลยไอ้เหี้ยไปได้ห้าสิบเมตรเรือเหี้ยนี่จมแน่
โอ้ไอ้เหี้ยท่าน มึงไม่แหกตาดูงบที่ให้มาเลย ยังกับทำป้ายหาเสียง ได้แค่นี้ก็บุญแล้วครับท่าน
แม่งเอ้ย เอาก็เอาวะ ไอ้กระนุย มึงเรียกระดมพลทหารทุกคนมาให้หมดเลยตอนนี้
ทหารทุกนายเตรียมรวมพลที่ท่าเรือ
ทหารทุกคนผมยินดีมากๆสำหรับวันนี้เราจะขึ้นเรือรบของเราทั้งสามลำนี้ไปยึดเกาะกูดของพวกมันกันครับทุกท่าน
ไอ้เชี่ย นี่เรียกว่าเรือเหรอวะเนี่ย
กูว่าพวกเราได้เป็นผีเฝ้าหาดโอเจเตียวแน่เลยว่ะ
ไม่ต้องกลัวทุกคน กูมีของลับที่แอบเอามาจากทหารไทยตอนรบที่ชายแดนมาด้วย ยาดมหงไทย หอมสดชื่นสุดๆถ้าเรายึดเกาะกูดมาได้เราก็จะได้ยาดมนี้ใช้ไปตลอดทหารทุกนายขึ้นเรือบุก ไปเลยเว้ย ถ้ากูไม่ได้หงไทยตอนเห็นเรือกูเป็นลมแน่ ไอคนดูถ้าใครสนใจยาดมกูปักไว้ให้แล้วนะในตะกร้าไปกดกันได้เลย